เอวัง โหนตุ ดีแล อาจจะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดี ดิถีวันวิเศษ เหตุว่าอติกันโต สังขารปี๋เก่าก็ได้ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วยอดพญาวันก็มาจื้อจอดหลอดเติง ในกาละวันนี้ยามนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระแก้วสามประก๋าน ตลอดเถิงคุณของหลวงพ่อพระพุทธเจ้าหลวง องค์พระธาตุแช่แห้ง อันเป๋นตี้เคารพสักการะ จงประทานพรหื้อท่านเลขาธิการ กพฐ. ท่านรองเลขาธิการ ท่านผู้ช่วยเลขาธิการ รวมถึงข้าราชการครู บุคลากรทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปตังใดก็ขอหื้อมีความปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ขอท่านเลขาธิการ กพฐ. จุ่งเป๋นเข็มทิศชี้นำก๋านศึกษา นำก๋านศึกษาไทยหื้อก้านกุ่งฮุ่งเฮืองตลอดไป สวัสดีปี๋ใหม่เมืองเจ้า